พลังมดน้อยก้าน ในอาณาจักรมดอันกว้างใหญ่ใต้พื้นดิน มีมดตัวน้อยผู้กล้าหาญชื่อ ก้าน อยู่หนึ่งตัวก้านอาจจะตัวเล็กที่สุดในบรรดาพี่น้อง แต่หัวใจของเขาเปี่ยมไปด้วยความฝันอันยิ่งใหญ่ เขาอยากจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่ออาณาจักรของเขา ทุกๆวันก้านจะเฝ้ามองเหล่ามดงานผู้แข็งแกร่งอย่างเพื่อนของเขา ดิน และใยไหม พวกเขาทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพื่อหาอาหารมาเก็บไว้ในรัง ดินแข็งแรงมาก ส่วนใยไหมก็คล่องแคล่วว่องไว ก้านอยากจะช่วย แต่เขายังตัวเล็กเกินไป ที่จะแบกของหนักๆได้ เขาจึงทำได้แค่ช่วย เก็บเศษใบไม้เล็กๆ และให้กำลังใจเพื่อนๆอยู่เสมอ สู้ๆนะ ทุกคน เขาจะตะโกนบอก อยู่มาวันหนึ่งท้องฟ้าที่เคยสดใสก็มืดครึ้มลง เมฆสีดำก้อนใหญ่ลอยเข้ามาบดบังดวงอาทิตย์ ลมเริ่มพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ สัญญาณของพายุใหญ่กำลังจะมาถึง แล้วฝนเม็ดใหญ่เท่าลูกแก้วก็ตกลงมา พื้นดินกลายเป็นโคลน และเกิดน้ำท่วมฉับพลัน เหล่ามดต่างวิ่งหนีหาที่กำบังกันอย่างโกลาหล เมื่อพายุสงบลงทุกอย่าง ก็พังเสียหายเจปสอาหารที่เหล่ามดเก็บสะสม ไว้ถูกน้ำพัดหายไปจนหมดสิ้น ความเงียบและความเศร้าเข้าปกคลุมอาณาจักรมด ลุงมิ่งจึงเรียกมดเด็กๆทุกตัวมารวมกัน รวมถึงก้านด้วย อย่าเพิ่งหมดหวัง ลุงมิ่งพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น ยังมีตำนานเก่าแก่เรื่องหนึ่งที่อาจช่วยพวกเราได้ ลุงมิ่งเล่าถึงเมล็ดทองคำในตำนาน ซึ่งเป็นเมล็ดพืชวิเศษ เพียงเมล็ดเดียวที่สามารถเลี้ยงมดได้ทั้งอาณาจักรตลอดฤดูหนาว ไม่มีใครเคยเห็นมันจริงๆ แต่ตำนานเล่าว่ามันมีอยู่จริง เมล็ดทองคำนั้นซ่อนอยู่บนยอดของภูเขาสีเขียวที่สูงที่สุดในทุ่งหญ้าแห่งนี้ ลุงมิ่งกล่าวปิดท้ายทุกคนเงียบไป เพราะการเดินทางนั้นอันตรายเกินไปสำหรับมดตัวเล็กๆ ทันใดนั้นก้านก็ก้าวออกมาข้างหน้า ผมจะไปเองครับ เขากล่าวด้วยเสียงอันดังฟังชัด ยายไหมมองเพื่อนตัวน้อยของเธอด้วยความประหลาดใจและเป็นห่วง มันอันตรายเกินไปนะ ก้าน ดินพูดแต่ยายไหม กลับเดินไปตบไหล่ดินเบาๆ ถ้าเราไปด้วยกัน เราอาจจะทำสำเร็จก็ได้นะ ในที่สุดดินก็พยักหน้า ตกลง เราจะไปตามหาเมล็ดทองคำด้วยกัน ก้าน และดินชนหนวดกัน เพื่อเป็นสัญญาแห่งมิตรภาพ เช้าวันรุ่งขึ้นมดน้อย ผู้กล้าหาญทั้งสามก็ออกเดินทาง พวกเขาโบกมือลาเพื่อนๆ และมุ่งหน้าสู่การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ อุปสรรคแรกที่พวกเขาเจอคือ แอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่เกิดจากฝนตก มันดูเหมือนทะเลสาบกว้างใหญ่สำหรับมดตัวเล็กๆ แต่ยายไหมผู้ชาญฉลาดก็เกิดความคิดดีๆขึ้นมา เธอเจอใบไม้แห้งที่ยาวและแข็งแรงใบหนึ่ง เราใช้ใบไม้นี่เป็นเรือได้ ทั้งสามช่วยกันลากใบไม้ลงน้ำ แล้วใช้กิ่งไม้เล็กๆ เป็นไม้พาย พวกเขาพายเรือข้าม ทะเลสาบน้ำค้าง ไปได้อย่างปลอดภัย เมื่อข้ามมาได้ พวกเขาก็พบกับยักษ์หลับ ซึ่งก็คือด้วงตัวใหญ่ที่กำลังนอนกรนครอกๆอยู่ พวกเขาต้องเดินผ่านไปอย่างเงียบที่สุด ดินผู้แข็งแรงแต่ใจเย็น เดินนำหน้าอย่างระมัดระวัง เขายกเท้าแต่ละข้างขึ้นลงอย่างเบาที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดเสียงดัง และแล้วในที่สุด พวกเขาก็มองเห็นมันอยู่ไกลๆ ภูเขาสีเขียว มันคือต้นข้าวโพดที่สูงตระหง่านเสียดฟ้า การปีนป่ายนั้นยากลำบากและสูงชัน แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ใยไหม ใช้ขาที่แข็งแรงของเธอเกาะเกี่ยวไปตามลำต้นอย่างคล่องแคล่ว อีกนิดเดียว สู้ๆ ก้านตะโกนให้กำลังใจเพื่อนเพื่อนเขาเอื้อมหนวดไปดึงดินขึ้นมา เมื่อดินทำท่าจะลื่นหล่น บนยอดสูงสุดพวกเขาก็ได้พบกับมัน เมล็ดทองคำ มันคือเมล็ดข้าวโพดสีเหลืองทองอร่ามที่ใหญ่และสวยงามกว่าที่พวกเขาจินตนาการไว้มาก แต่เมล็ดมันใหญ่และหนักเกินกว่าที่มดตัวเดียวจะขยับได้ เราต้องช่วยกัน ก้านบอกเพื่อนๆ ด้วยพละกำลังทั้งหมดของทั้งสาม พวกเขาช่วยกันทั้งดันทั้งดึง จนในที่สุดเมล็ดทองคำก็เริ่มขยับ พวกเขากลิ้งเมล็ดทองคำลงมาจากยอดภูเขาเขียว และกลับไปยังอาณาจักรอย่างวีรบุรุษ มดทุกตัวออกมาต้อนรับและเฉลิมฉลอง ก้านได้พิสูจน์แล้วว่า แม้จะตัวเล็ก แต่พลังแห่งความกล้าหาญและมิตรภาพนั้นยิ่งใหญ่เสมอ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดติดตามช่อง ABSeaKids ด้วยนะ